รียกลวดรู้ไหม
อ้าวอดใจ
โหอยากได้ช็อตนี้อ่ะ
อดใจไม่ไหวเลยเดียว
ฮะ
อยากได้ช็อตนี้
ลุงวางขา
ครับผม
ทำไมเขาเรียกลวด
ไม่รู้
รู้ยัง
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
ใครเครียดใครเครียด
อ้าว ถ้าถามอะไรตอบไม่ได้ถามอะไรก็ตอบไม่รู้ไม่รู้นะเอาเชือกผูกคอไป
ส่งรวดส่งรวด
เฮ้ย ผมถามหน่อยว่าเสียงนี้คุณไหม ไม่เคยไหม
คุณที่ไหนเราได้ยินที่ไหนอะ
ไม่รู้จักไอ้นั่นเหรอแป้งฝุ่นไง
แป้งฝุ่นคล้ายๆแป้งฝุ่น
แป้งฝุ่นโอ้ โอ้แป้งฝุ่น
รอดตัวไป
เอาแต่ผมคุ้นแถวรัฐสภานะ
คุณไหม คุณว่าไง
ก็ บ่นไปอะไรที่มันใกล้คุกใกล้ตารางพูดเอานะเป็น
หางอะ
แป้ง
เป็นจ่าซะเปล่านะ
แป้งฝุ่นแป้งฝุ่นของผมนะแป้งฝุ่นนะ
เข้าใจ
เอาเอาเอา
ย้อนแสงย้อนแสงทาง
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ตัวใครตัวมันหนีแล้ว
อ้าว
อ้าวครบแล้วบ่
หนีแล้วหนีแล้ว
ขึ้นก้อนหมูเด้อ
เวลาคิดก็ขอหน่อยขอหน่อยนะพอมีเรื่องกับตัวใครตัวมัน
เออ
อ้าวแม่โทรมา
เพราะ
อ้าวครับพี่ครับ
เอา
สายด่วนสายด่วน
ตามตาม พี่ครับเราตารางครับพี่ครับมา
ไหนอ่ะ
พี่ครับดูมา ดูมันจะคุยครับดูไอ้พี่
ฮัลโหลครับ
ดูพี่ครับ มา
อ๋อมีคนตามถ่ายคลิปอยู่ตอนนี้
แมวเหมียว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 
ไป
มันต้องเจออย่างนี้ชิดอะ
ส่งมาส่งมาเลยนะ
งานด่วนเตรียมงานด่วนนะครับยามเย็นนะครับ
จะเอาไม้สั้นไม้ยาว
ไม่จบก่อนหน้าไม่จบนะ
เอาไม้ยาวเราก็บินไม้แบบถ้าเอาขึ้นมาแล้วนะบินมาแบบนะเอาแต่ไม้สั้นดีกว่า ครับเอาสั้นมา
ตอนนี้ใส่หัวดีครับวันนี้
อันนี้ใส่แบบนะอย่าเถียงนะ
วันนี้ใส่หัวเลย
พูดอะไรอย่าเถียงนะ ไอ้สาระนะไม่ต้องเถียงไม่ต้องเถียง มีหน้าที่รดต้นไม้ก็รดไปไม่ต้องหันมามอง
เออ นะ
ครับสั้นๆนะครับ โอเคสองแผ่น
เดี๋ยวงานด่วนครับพี่ตีงานด่วน
รู้เรื่องเบื้องเล่าสองแผ่นมา
พี่เน่งงงพี่เน่งงง
มองอะไรมีปัญหาตอบไม่ได้นะต้องตอบนะ
พี่เน่งงงพี่เน่งงง ไม่ได้ยิน ทำไมใกล้ทำไมใกล้อยากจะรู้ พี่เน่งงงจริงพี่เน่งงงนะ งง
งานเข้า
งงกันดีครับ พี่เสกโลโซผมอะไรทีนะ พี่ได้อยู่ว่าหน้าตาเหมือนพี่เสกโลโซป่ะ
ใคร
พี่เน่งเราเรามันดินทาพี่เน่งดีกว่า
ทรงผมทรงผมทรงผม
เหมือนพี่เสกโลโซดิ
ทรงผมคล้ายๆคล้ายๆเฟี้ยวเฟี้ยว
ยังหล่อดินะ มีมีเสน่ห์นะ นะ
เฟี้ยวจัดเฟี้ยวจัด นี่ครับงานด่วนรอบเย็นนะครับผม
ใช่ครับงาน
วันนี้น่าจะจบประมาณสี่ทุ่มนะครับ
เราเราเก็บด้วยกัน
ดูท่าแล้ว
ลวดเชือกมัดมานะต้องมัดทำไม่มัดไม่ได้นะ
เมื่อวานก็สี่ทุ่ม
หวาดเสียว
นะ
วันนี้ก็น่าจะสี่ทุ่มนะครับ
เมื่อวานก็สี่ทุ่มนะ วันนี้ก็น่ามาสี่ทุ่มเหมือนเดิมเพราะว่าเร่งงานนะ
จะออกมาหมดเลยง่าย
เพราะว่าเราเร่งงานกันเพราะให้เสร็จไปไว
ขอเส้นเดียวได้
เมื่อวานเสา องค์ปู่ลงเสาสุดท้ายนะสามทุ่มสี่สิบสาม
อืม
สองหนึ่งสี่สาม
อืม
ก็
ดีกว่า
ใครที่ชอบตัวเลขนะครับผม
อืม สองหนึ่งสองหนึ่ง
สี่สาม
ลูกแก้วยี่สิบเอ็ดลูก เวลาสี่สาม สามสี่สี่สาม นี่ก็เป็นงานด่วนนะครับงานด่วน หัวเราะเลยวะ หัวเราะเลย
คูณด้วยไหม
ฮะ
คูณ
พูดด้วย พูดพูดเลย เออคือแบบบอกกำลัง งานด่วนงานด่วน
ใช้ channel ไปไหนเนี่ย
ฮะ ไปไปหาผู้ใหญ่
ฮะ
พี่ชัยไปธุระครับ
ใช้ channel ไปไหน
ไปหาผู้ใหญ่
ไอ้พูดตุระอย่างเดียวเลยนะนะ อืม อะไรก็ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นะ ไอ้ทำงานนะจอบร้อย
ก้อนเมฆก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับทำโครงนะครับ
ไอ้เสร็จที่ไหนเขาบอกสี่วัน นะโกหกคนดูนะ
จะเอ็มโดนแล้วสิ
ไม่เมื่อเช้าไม่มีอะไรเลยนะไม่เร็วมากเลย
ไหน
ฮะ
ไม่มีที่ไหนเขายังไม่ประกอบมันมีอยู่แล้วนะอย่ามั่ว
เจเอ็มโดนแล้ว เอ็ม
โอ้
โอ้พูดอะไรไม่เหมือนเดิมนะ
เอาอีกแล้ว
ไออะไร
นี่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 ก็คือแบบว่า อ่ารับผิดชอบร่วมกันนะ
ตัวใครตัวมันนะสิครับนะ
เออ พอเอาคลิปก็
ใครเครียดใครเครียด
ขอถ่ายด้วยหน่อยนะพอมีเรื่องมีราวก็ตัวใครตัวมัน มาพูดใครนะ ไม่ดีเลยนะ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยลงลงลง
คันสนอกคันสนอก
สังคมแต่หน้าอยู่นะ มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกัน นะอย่าหาแต่เรื่องแต่ราว
เหน่งยิ้มแล้ว
พี่เน่งมาแล้วพี่เน่งมาแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เออไม่รู้เรื่องแล้ว
ไม่รู้เรื่อง
นะ
พี่เน่งไม่รู้เรื่องแล้ว
เออ จะจะลองหาพระแสงคองเงาอะไรนะ
พรุ่งนี้คิด
เฮ้ย
เอาละ
ไม่ได้ปิดหน้าเลยนะ ตายแล้วกู เอาอยู่ไหนดีปะ
เต็มเต็ม งานนี้เต็มเต็ม โอเคครับนะ
ใครเครียดไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยจะอาไปไหนอ่ะโอ้โห ไวเหลือเกิน
คลิป เขาเพิ่งคลิปที่สาม
เหรอ
เขาเพิ่งคลิปที่สามวันเนี้ย
เอาแย่มึงเอาแย่
ใครบอกเจ้าแล้วเดี๋ยว
เมื่อวานมึงคุยกูว่าไง
ค่อยบอกแกแล้วคลิปเท่าไหร่
เมื่อวานมึงคุยกูว่าไง
สามสิบ
อ๋อไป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 
เออคือว่าคุยว่าไง
เออเออเออ
สามสิบสาม
โอ้
หมดเยอะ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 อภัยอภัย
โอเคโอเคนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สามสิบสามเลย
เกินไปแล้วนะ
อันนี้สามสิบสามแล้วเหรอ
ได้ที่แจกอีก
โอ้ยเกินนาเกินนา
ได้ที่แจกอีก
ฮะคลิปที่สี่ เอาลงมาทำไมจะได้ยกเข้าไปใกล้ๆครับ
ล่อเลยบอก
เอาก็รอเจ้าเหรอเนาะก็รอที่เคยยก
ทำนั่งร้าน ทำมายุทำมายุทำมายุทำมาข้างล่างมายุ
อ๋อ จะมาเก็บสีตรงนี้
เข้ามาครับ เข้ามาครับ เข้าแล้วนะครับ
แจ๋ว ยกโป้แล้วสร้างโคก เนี่ยมาดูองค์ปู่นะครับผม